สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว mod ไดโนเสาร์นะครับ ผมจะรีวิวมันตัวนะครับ แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้างรั้วนะครับ ผมขอตัดเสียงไปก่อนนะครับ นี่ครับ ผมจะรีวิวตัวที่อยู่ในน้ำนะครับ เมื่อกี้มันเป็นไข่ของตัวนี้นะครับ แล้วเพิ่งออกมาจากสดๆร้อนๆ ออกมาจากไข่สดๆร้อนๆเลยครับ มันหิวนะครับ ต้องให้หอยนะครับ ผมบอกวิธีการรู้ว่ามันกินอะไรนะครับ คลิกเข้าไปที่ไข่นะครับ แล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดจะ ถ้าเกิดจะสร้างเพิ่มก็ที่เราถ้าเกิดจะสร้างเพิ่มก็สร้างรั้วแล้วก็สร้างไข่ต่างๆครับ ผมจะบอกวิธีการทำจระเข้นะครับ แล้วก็ทำแมมมอธแล้วก็ทำเสือโคร่งนะครับ ขอตัดเสียงไปก่อนนะครับ ผมบอกจระเข้ก่อนนะครับ มันจะมีไข่ชื่อ M O S A S A U R U S E G G อ่านว่าโมมอสซา มอสซาซอรัสนะครับ แล้วก็แมมมอธก็ใช้คลิกที่ตรงนี้ครับ ใช้นี่เป็นยีนส์นะครับ อ่าออกไปไม่เป็นไรครับ นี่ก็เสือโคร่งนะครับ ผมจะบอกวิธีการฉีดยีนส์นะครับ เอาแต่ถ้าเกิดท่านใดเป็นแบบไข่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ของผมเป็นแบบนี้ผมลงมดไว้นะครับอันหนึ่งครับ ขอตัดเสียงก่อนนะครับแต่ไอแต่ไอหุ่นนี้ท่านก็ไม่สนใจนะครับเพราะว่าผมสร้างเฉยๆนะครับ จระเข้ สร้างในน้ำหรือบนบกก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมไปผมไปดูไข่ของประชาชนนะครับหมายถึงเองครับ ฮูแมนเองนะครับอันนี้ครับ ผมไปดูนะมันขึ้นมูอะไรไม่รู้ครับ นี่คือจระเข้นะครับ ผมจะเลี้ยงรวมกับแมมมอสเลยนะครับ วิธีทำแมมมอสก็ หมูนะครับ เอาหมูมา ฉีดยีนแมมมอสเข้าไป แล้วก็หมูอีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านจะรอให้ฉีดยีนแมมมอสเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยฉีด ค่อยฉีดยีน